อ่ะโอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวเกม Identity V กันด้วยนะครับผม วันนี้ผมกับผมเช่นเคย Moe Day นะครับ วันนี้เรามาเล่นในส่วนของกองหน้า P5 หรือว่า Persona 5 กันดีกว่านะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากได้มากเลยนะ ตอนที่ Persona 5 มา แต่ว่าผมสุ่มไม่ได้เลยตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมกำลังฝึกเล่นกองหน้านะไอ้จริงก็ฝึกเล่นอ่ะ แล้วแบบตัวมันเท่มากอ่ะโดยส่วนตัวผมชอบท่าแบบท่าเดินมันอ่ะ มันดูเท่มากเลยนะสำหรับผมผมคิดงั้นนะ โอเค โอ้โห มีลูกซองด้วยโคตรดี เราเริ่มเกมกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับผม โอเค ตอนนี้เราไปอยู่ในเกม แต่ยังไม่ได้เข้าด่านนะ <laughs> ตอนนี้โอ้โห เจอตัวช่วยสองคนเลยแหละ แต่ว่าตัวปั่นหนึ่งสองคนเลยก็โอเคนะ มันก็ช่วยสองคนได้นะ เจอในโอ้ยด่านในตำนานด่านโรงพยาบาล ถนนไวท์แกนโอ้โหเป็นด่านที่แบบว่านะเอาจริง ๆ เอาแบบว่ามันเป็นทางแบบยังไงบังคับเดินอ่ะ มันอ้อมยากมาก คือไม้ทางวันเวเยอะมากดักกันไม้มาก เอ้ยดักกันไม้อะไรดักกันไม้ง่ายมากครับผม เพราะว่าถ้า hunter ไม่ตีทะลุไม้หรือไม่ตีเช็คไม้อ่ะ มันก็จะทำให้แบบว่าโอกาสโดน stun นี่แทบสูงมากอ่ะเอาจริงๆสูงมากครับ แต่ถ้าตีแล้วเธอไม่ได้อยู่พับไม้อ่ะคือเธอแม่งก็วิ่งหายไปเลยเว้ยเอาจริงตามตัวโคตรยากอ่ะด่านนี้ <laughs> คือฝั่ง hunter นี่เล่นยากฮะถ้าไม่ใช่พวกแมรี่หรือตัวที่แบบว่าด่านกว้างๆเอ้ยด่านก็แบบแคบๆแล้วแบบจะได้เปรียบนะเอาว่าเดี๋ยวเราไปเจอในเกมก่อนนะกันนะครับผม โอเค ตอนนี้เราเข้ามาเกมแล้วเข้ามาเกมคืออะไรเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่า คือเท่อะดูด้วยวิ่งมันเดี๋ยวโอ้โหแบบโคตรเท่อะมันแตกต่างจากตัวอื่นอะผมชอบอย่างนี้แหละโอ้โหดูท่ามัน คือผมไม่ค่อยชอบร่างแปลงร่างเท่าไหร่นะชอบร่างนี้ว่ะดูเท่ดิแต่หัวใจจะเต้นนะครับผมเราอยากจะจุกมากๆเลย อยากจะจุกมากๆเลยแต่ก็ไม่รู้ว่าเจออะไรนะครับเราปั่นไฟกันไปก่อนนะครับแต่มีลักซี่เอาไว้พุ่งหนีหรือว่าเอาไว้พุ่งชนเพื่อนได้ด้วยเนาะโอเคตรงนี้อูช้างมากันตรงนี้จ้ะรอดักรูดมาตรงนี้โอ้โหโดนไปหนึ่งทีจ้ะเหมือนตีเช็คไม้มาตรงนี้โดนไปหนึ่งทีจ้ะยังไงครับผมจังหวะนี้อูช้างจะปาล่มตามมาหรือเปล่าตามมาเหมือนจะไม่ตามมานะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยมันมาเนียนจริงๆเลยแล้วโอ้เหมือนเขาไม่เห็นเรานะเหมือนเขาไม่เห็นเรานะเดี๋ยวเราไปเข้าวาร์ปใหญ่ไหมเดี๋ยวเราไปเข้าวาร์ปใหญ่ไหม อุ้ยอะไรของมันมาแล้วโอ้มันมาแล้วมันตีวาร์ปไปแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพุ่งหาไม้เลยพุ่งหาไม้เลยยังไงนะอิฟหลักก็บอกให้พี่หน่อยที่โอ้โหเอาครับผมเอาครับผมไม้ตรงนี้เล็บไปแล้วแต่ลืมไปแล้วอูช้างดักมาตรงนี้ล้มไปเลยจ้า โอ้โหเสียใจอ่ะนายอิฟนายไม่วางบล็อกเราหน่อยหรือแล้วนายล่อมาหาเราจะไปฮิวเลือด โอ้อวสานเลยจบเลยจบเลยนี่พูดเลยจบเลยจบแล้วจบแล้วเอาจริงโอ้โหคือ ID นี้ไม่ได้เป็น ID ของผมนะครับเป็น ID ที่เพิ่งซื้อมาเนาะการเซ็ตคำอะไรแปลกๆก็ไม่ต้องตกใจนะปกติผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกดขอบคุณอยู่แล้วเอาครับผมมีการกดมากระดิ่งมาตรงนี้โดนตีเก้าอี้ไปหนึ่งทีจ้าตรงนี้ยังไงพุ่งมาก่อนแล้วพุ่งมาตรงนี้ forward ยังไงตีนะอีกไปหนึ่งทีจ้ามันจะแจกแผลไปก่อนนะเอาครับผมมีการปาล่มแจกมาตรงนี้จะยังไงครับผม เหมือนจะไปตามในของนักบวชหญิงฮะโดนไปหนึ่งทีครับผม จังหวะนี้ยังคงวิ่งตามกันอยู่หรือเปล่าอ้าวครับผมโดนไปหนึ่งทีเอาไม่ใช่ค่ะรับจ้างบาดเจ็บ 50% แล้วฮะเลือดไหลเองนะ โอเคเดี๋ยวเราฮิวกันก่อนแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเราฮิวกันก่อนเดี๋ยวก็ฮิวให้นายอิฟนะครับผม นายอิฟอ้าวเขานอนแล้วอ่ะเดี๋ยวผม เหมือนว่าเขาจะยังไม่จับใช่ไหมเขายังไงล่ะลูกพี่จำได้ว่าเก้าอี้อยู่ตรงนี้พุ่งมาตรงนี้โดนไปหนึ่งทีจ้าครับผมไม่ต้องบล็อกนะครับเพราะว่าเรานักเป็นเฟส2นะเดี๋ยวมันจะไล่เราแทนครับผมกระโดดออกมาก่อนแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวรอพุ่งตรงนี้กันเลยดีกว่าจำได้เก้าอี้อยู่ตรงนี้นะจ๊ะพุ่งมาตรงนี้พุ่ง
แม่ กล้าเหรอ ฮะ กล้าขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะแล้วผมไปทำอะไรให้อ่ะ ชอบเล่นเครื่องเปล่า
ชนแล้วตู้เข้าไปหนึ่งทีครับผมอันนี้จบได้เขือเปล่า โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะตอนนี้ลักบี้เราใกล้จะหมดแล้วแต่ว่าอูช้างไล่เรากันแล้วนะครับตรงนี้ยังไง เหมือนเขาบอกว่าเครื่องตรงนั้นเตรียมแล้วนะฮะน่าจะปั่นได้เยอะมากแล้วนะโอเคตรงนี้จ้ะเราพกใช้มาด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรารอคำเครื่องตรงนี้กันอย่าบอกมันอย่าบอกมันแล้วเราอย่างนี้ <laughs> มันเอาฟิปเปอร์มันก็รู้ป่ะเพื่อนโอ้โหเอาว่ะโคตรชอบท่าวิ่งมันเลยอ่ะเอาจริงอ่ะอยากได้อยู่ในดีหลักอ่ะ <laughs> โอเคช่วยกันมาตรงนี้รอบล็อกไปก่อนนะครับเหมือนอู่ช้างไม่มาตรงนี้เดี๋ยวเราก็ซ้ำเครื่องไปเลยดีกว่าไหมนักบวชหญิงว้าไปแล้วนะเครื่องตรงนี้ผ่านได้ 93% แล้วนะครับผมเอาจังหวะนี้จูไปแล้ว60วิฮะในส่วนของนักบวชหญิงนะ เราไปรอ support กันดีกว่าตรงนี้โดนตีไปเลยจ้าในส่วนของนักบวชหญิงครับผมยังไงอูช้างเราจะเป็นคนยังไงเราจะยังไงเอ่ยเราจับนักหญิงมาตรงนี้เรามีลักบี้อยู่นิดนึงฮะรอจะพุ่งแต่มันหมดนะก่อนนะผมโอ้โหไม่งั้นโดนแน่ๆในส่วนอูช้างยังไงครับผมจับนั่งกันไปก่อนนะตอนนี้ครับผม เตรียมเครื่องถอดรหัสอะไรล่ะครับผมซ้ำไปแล้วครับเครื่องนั้นยังคงวนอยู่ตรงน้ำพุครับวนกันอยู่ตรงนี้จะถ้าติดกล่องนี้โดนแน่ๆหนึ่งทีตรงนี้อุจักงางตีโดนไปหนึ่งทีครับผม โอเคเดี๋ยวเราบล็อกตายไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาเล่นเป็นเฟส2แล้วมีการ triple โตมาตรงนี้จ้ะเขาจะวาง warp หรือเปล่าวาง warp จริงด้วยฮะเดี๋ยวเรารอไป support กันก่อนนะครับเพราะว่าเขานั่งเป็นเฟสสุดท้ายแล้วนะฮะเดี๋ยวเรารอล้มให้เพื่อนตรงนี้บอกเลยทางไม้วันเวทโดนไปหนึ่งทีจ้าโดนไปหนึ่งทีจ้า วิ่งกันไปยาวๆชิคกดาวโย่ครับบอกเลยว่า กองหน้ามันจะ stun hunter ได้นานขึ้น 20% นะครับ ก็จะทำให้แบบว่า hunter stun นานกว่าปกติฮะ ถ้าอัพไอที่ stun แบบว่าอีก 20% มานี่คือเข้ากับคาร์บอยนะเข้ากับคาร์บอยคือ stun มามากประมาณ 6 วิได้ฮะ 6 วิถึง 7 วิคือแบบ hunter นี่แบบหัวหมุนอะเอาจริง <laughs> โอเคเราได้ในส่วนของน้ำหอมนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนบอกว่าเตรียมเครื่องถอดรหัสแล้วนะ เดี๋ยวเรารอไปเปิดประตูฝั่งนี้กันก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเปิดกล่องกันก่อน เปิดกล่องกันก่อนขอ lucky อีกสักอันจะได้ไหมจ๊ะ ผู้ล่างเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว ระวังรอบตัวให้ดี อ้ายมันมาแล้ว ไอ้เพ้อมันไม่เห็นฉัน มันไม่เห็นฉัน ไม่รู้จักฉัน ไม่รู้จักเธอ ยังไงโดนตีเลยจ้า รีบจุดเร็ว รีบจุดจุดจุดจะมันจุดช้าอย่างนี้แหละลูก โอ้โห ไฟแดงจี้หลักกันมา จังหวะนี้มีไม้หนึ่งแผ่นนะครับ วางไม้แล้วก็พูดไม้ไปก่อนนะครับ วิ่งมาตรงนี้ทางไม้วันเวอีกแล้วฮะออมกันไกลแน่ๆตรงนี้ยังไงอูช้างพังไม้เลยนะวางไม้อย่างนี้แล้วก็เปไปเลยจ้าเปไปเลยแล้วก็โดดไม้ไวเราอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเราเปไปเลยเปไปเลยเอาไปเปดีกว่าไม่เปดีกว่าฉีดน้ำหอมทิ้งไว้ก่อนครับฉีดน้ำหอมทิ้งไว้ก่อนนะอูช้างบอกว่าจะย้อนเวลากลับไปตรงที่เก่าไก่เราก็ไม่ย้อนนะจ๊ะยังไงครับอูช้างเราจะปาล่มดักหรือเปล่ามีกระวางปีเปอร์ไปหนึ่งทีนะอูช้างเหมือนจะเดินอยู่ตรงนั้นทำอะไรกันเอ่ยจะปาลมดักกันหรือเปล่าจังหวะนี้ยังคงไล่ตามกันอยู่ปีเปอร์ยังคงทำงานกันอยู่ตรงนี้จ้าทางรับอยู่ตรงนี้แล้วมันอยู่ตรงไหนใครมันจะไปรู้อ่ะครับกระโดดไม้มาตรงนี้ก่อนเหมือนอูช้างยังไม่พังนะฮะยังไม่พังยังไงอูช้างยังคงไล่กันอยู่หรือเปล่าอยู่ตรงไหนกันเอ่ยเอาครับผม ปีเปอร์ก็พยายามของเราเราก็มองไม่เห็นอูช้างมันอยู่ตรงไหนครับอ้าวครับผมอ้าวครับผมยังไง มันผันผือแล้วแล้วมันผันผือแล้วมาตรงนี้ลาวเลยมันมาเลยมันมาเลยเอาแล้วครับผมเอาแล้วจะปาลมดักหรือเปล่าฮะปาลมดักจริงๆด้วยนะแต่เราไม่ได้วิ่งไปทางนั้นนะจ๊ะน้องสาวอ๋อไม่ใช่เขาไปจุดที่ประตูละโอ้โห180 วิแล้วโอ้มีการลมดักมาตรงนี้เข้าไม้ก่อนเข้าไม้ไม่ทันแล้วโอ้โหโดนไปเลยครับผม แต่ว่าเพื่อนสลอบกัน3 คนนะก็ถือว่าชนะนะโอเคเป็นผู้เสียกันละไม่เสียกันละชัยชนะไม่เกิด <laughs> โอเคก็ถือว่าโอเคแล้วแหละได้ชน2 ครั้งก็สบายใจละ <laughs> นึกว่าจะชนไม่โดนเลยเนี่ย <laughs> ไม่ได้เล่นนานมากกองหน้าเนี่ยคือแบบชนบึดชนว่าวขออภัยด้วยนะครับผมโอเควันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะผมเจอไปทั้งหมดกี่วินะเดี๋ยวค่อยปิดคลิปแล้วกันเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ ในส่วนของเกมนี้คือบอกจริงๆว่า ผมไม่ได้เล่นกองหน้ามานานมากโอ้โห12,000 แต้มคือแต้มตันเลยเองนะโอ้โหเอาว่ะ เอาว่ะโคตรเท่ว่ะคนคนนี้มันเท่จริงๆมันเท่จริงๆ <laughs> โอเควันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปหน้าบ๊ายบายครับ